สวัสดีครับนะครับเป็นการ test นะครับ <laughs> เปิดสปอตไลท์นะครับ ใส่จอไปเลยนะครับกับ Epson Laser นะครับตัวนี้ นี่เลยนะครับตัวนี้ 9,000 ลูเมนนะครับ ฉายบนจอนะครับ ฉายบนจอ20 เมตรนะครับ นี่เลย นี่นะครับ เราสาธิตโดยการใช้สปอตไลท์เบี่ยงเข้าหาจอไปเลยนะครับนู่นเลยครับ นี่เลยจะได้รู้ นี่เลย นี่ครับสปอตไลท์ แปลกดีครับ สู้แสงดีเหลือเกินครับ จอนี้และเครื่องฉายก็สู้แสงดีด้วย นะครับ รีวิวนะครับ Epson 7 9,000 ลูเมนนะครับผมกับ การ test สปอตไลท์ เลยครับ เรา กระเบียงสปอตไลท์นะเราวิ่งเข้าหาจอเลยนะครับนี่ครับ เลย แน่นอนจริงๆครับ เปิดสปอตไลท์ใส่จอ 22 เมตรของมาตังเลยนะครับ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะควันเยอะนะครับ ลำแสงนะครับ ตัวนี้เป็น รุ่น EBL 1415U นะครับ 9,000 ลูเมน 4K นะครับ ก็แค่ลองสปอตไลท์ดูนะครับ ว่าสามารถรับแสงได้ดีนะครับ
ตรงนั้น ที่เคย